ตัวนี้เป็นการ์ดจอที่สั่งมาจาก Shopee นะครับ เป็นมือสองนะครับ การ์ดจอมือสองผมสั่งมาจะเป็น GALAX นะครับ ตัวนี้จะเป็นการ์ด GALAX สั่งมาจาก ของ Shopee ตัวใหม่มันอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ราคาใหม่อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน GALAX สองศูนย์แปดศูนย์ เอส จี นะครับ ตัวนี้นะ เพราะว่างบประมาณเราต่ำไม่สามารถที่จะซื้อ สามศูนย์แปดศูนย์ ได้ลองตัวนี้ก่อนเพราะว่าผมแพ้ความถี่ นะครับ ว่าตัวนี้มันจะสามารถใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะมาแกะดูก่อนแล้วก็ไป test ดูว่ามันโอเคไหม จะเล่นเกมระดับ สี่ เค ได้ขนาดไหนนะครับ เราก็จะมาทำการแกะดูว่าสินค้าถูกต้องตาม ที่เราสั่งไปหรือเปล่านะครับ ดูสเปคของการ์ดดูสภาพนะครับ ดูสเปคดูสภาพ ของตัวการ์ดนะครับ อืม โอเคครับ สภาพก็ดูใหม่อยู่นะครับ สภาพการ์ดจอนี่ใหม่มากเลย โอ้ใหม่อยู่นะครับ อืมใหม่ๆครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สภาพยังใหม่อยู่เลยครับ ไอ ซี อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ พี ซี ไอ Express แปด จิก เอส จี Edition นะครับอ่า ก็เป็นอ่าโอเคตามสเปคนะครับ สองศูนย์แปดศูนย์ โอ ซี สองร้อยห้าสิบหก บิต ดี ดี อาร์ หก ถูกต้องสภาพด้าน ด้านนี้ยังใหม่นะครับ โอเคครับใหม่ โอ้ ยังใสอยู่เลยครับ พัดลมสามใบพัด แฟนสามตัวนะครับ ใหม่นะครับ โอเค NVIDIA GeForce พัดลมยังแน่นนะครับ โอเค GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ไม่มี Overclock นะครับ ตัวนี้นะ น่าจะไม่มี โอ ซี นะครับ ตัวนี้ไม่มี โอ ซี ก็แสดงว่า อ่า Over ไม่ได้ตัวนี้นะครับ Overclock ไม่ได้นะครับ ไม่มี โอ ซี นะครับ ถ้าจะ Overclock ก็จะต้อง ใส่การ์ดพิเศษเพิ่มเข้าไป ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าผมแพ้อยู่แล้ว ผมไม่ใช้ Overclock อยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง Overclock ครับสำหรับผม ไม่ได้ซีเรียสนะครับ โอ้สุดยอดยังใหม่อยู่ครับ โอเค สภาพใหม่ใช้ ใหม่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ GALAX นะครับ สองศูนย์แปดศูนย์ sg แปดจิกนะครับ สองร้อยห้าสิบหก บิต ตัวนี้ นี่จะเป็นของเดิมที่ผมใช้งานอยู่ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็จะทำการถอดขายนะครับ ตัวนี้ ก็ ซี พี ยู ผมใช้สเปค ไอ สาม ไอ ห้า อยู่ครับ ไม่ใช้สเปคสูง เพราะว่า ผมแพ้นะครับ แพ้ความถี่ของ ซี พี ยู ถ้าสูงมากๆก็จะแพ้ ตัวนี้จะเป็นเคส เอ ที เอ็กซ์ นะครับ มันจะใส่การ์ดรุ่นสามพัดลมไม่ได้ ผมก็เลยตัดออกเลยนะครับ เห็นไหม ช่วงนี้ผมปาดออกนะครับ ผมไม่อยากจะเปลี่ยนเคสใหม่ เพราะว่าเปลี่ยนมาผมก็ได้เปิดรื้อเหมือนเดิม เพราะนั้นผมก็ใช้เคสเก่าตัวนี้อยู่ แต่ว่าผมผมซื้อมาใหม่ๆนะครับ เป็นเคส เอ ที เอ็กซ์ แต่ว่าผมก็ปาด ปาดขอบมันออกเพื่อให้มันเพื่อมันให้มันใส่ รุ่นสามพัดลมได้นะครับ มันจะได้กว้างขึ้นนะเห็นไหม จะได้กว้างขึ้น ตัวนี้เป็นพัดลมนอก ผมจะมีพัดลมเล็ก ระบายการ์ดจออีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ส่วนจอมอนิเตอร์ก็จะเป็น สี่ เค เลยนะครับ เป็นจอ ห้าสิบห้า นิ้ว สี่ เค นะครับสำหรับ ใช้ในมอนิเตอร์ เกมนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบใส่ มีอยู่สองสล็อต พี ซี ไอ จะผมจะลองใส่ตัวบนก่อนนะครับ ตัวบนนี้เป็น พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ นะครับ ตัวล่างผมไม่มั่นใจนะเป็น หนึ่งจุดศูนย์ หรือเปล่า แต่ว่าตัวบนผมลองมาใส่แล้วใส่ไม่ออกนะครับ แต่ว่าผมจะลองใช้ตัวนี้ใส่ดูก่อน ถ้าไม่ออกผมก็จะย้ายมาใส่เป็น พี ซี ไอ สล็อตตัวที่สองตัวล่างนี่ครับ ตัวนี้ ผมจะลองใส่ตัวบนดูก่อน แล้วก็ test ดูว่ามันมันออกไหมครับ ถ้าออกก็จะใช้ตัวนี้ ถ้าไม่ออกผมก็จะขยับมาเป็นสล็อตตัวตัวดำ ตัวบนตัวเทาตัวตัวที่สองตัวดำนะครับ ผมเพราะว่าตัวนี้เป็นการ์ดที่ผมซื้อมือสองมานะครับ เป็นเมนบอร์ดมือสองมาอาจจะอาจจะไม่เสถียรแล้วล่ะ การใส่สล็อตเข้าไปเดี๋ยวผมจะต่อสาย แปด pin หก pin ตัวนี้น่าจะใช้ไฟอยู่ประมาณ หกร้อย วัตต์นะครับ แต่ supply ผมก็ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ก็เดี๋ยวถ้าไม่พอจริงๆค่อยเปลี่ยนใหม่ แต่ว่าจะลองทดสอบดูก่อนนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ เต็มนะครับ supply ผมนี้ก็ผมก็ตัดออกเรียบร้อยแล้วก็ ถือว่าโล่งแล้วครับ ด้านบนไม่ออกนะครับ เดี๋ยวต้องขยับ ย้ายพอร์ตแต่ว่าไฟขึ้นแล้วนะครับ ไฟขึ้นอ่าขึ้นแล้วครับ โอ้โห นี่แสดงว่า ไม่ธรรมดาครับ ใส่พอร์ต ตัวบนได้แล้วออกแล้วครับ ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา run Windows ได้แล้ว ปกติไอพอร์ตไอพอร์ตสีเทาไม่ออกนะ ผมใส่การ์ดอีกตัวหนึ่งก็ยังไม่ออกเลย แต่GALAX ตัวนี้เอาอยู่นะครับ โอ้โห มันทำออก โอ้สุดยอด สุดยอด อืม แสดงว่าไอพอร์ตตัวบนนี่มันสร้าง พี ซี ไอ สามจุดศูนย์ นี่สร้างมาเพื่อพวก สองศูนย์แปดศูนย์ พวกนี้เลยนะครับ อันนี้ โอเคครับ ออกก็ อ่า ใช้ได้ ใช้ได้ครับ ออกแล้วทีนี้ก็ลง driver นะครับ ผมจะมาทำการลง driver ก่อน ไฟตัวนี้จะติดตลอดนะครับ R GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ GALAX สองศูนย์แปดศูนย์ sg พอร์ตของผมขับออกนะครับ การ์ดตัวเดิมขับไม่ออกก็ต้องได้เปลี่ยนมาเป็นพอร์ตตัวล่าง พัดลมเงียบครับเงียบเบาสบายชิวๆนะครับโอเค อ่าอย่างนี้ก็พอใจแล้วครับได้แล้วโอ้สุดยอดเลย แล้วขับออกด้วยนะครับ ขับพอร์ตตัวบนออกอืมสุดยอดสุดยอด ก็ความละเอียดก็ใกล้เคียงกันแต่เนียนกว่านะครับเนียนกว่าแต่ว่าใกล้เคียงกับห้าเก้าศูนย์ ใกล้เคียงกันกับห้าเก้าศูนย์นะครับ ผมจะมาดู การปรับ ตรงนี้ก่อน จะมาปรับเป็น High Ultra นะครับจะปรับเป็น Ultra ว่าจะได้ไหมนะครับเอาปรับเป็น High ก่อน High End ก่อนนะครับ ปรับเป็น High ก่อนว่าจะสามารถเล่นของเดิมเล่นไม่ได้นะครับ อันนี้ปรับเป็น สี่ เค High นะครับ ปรับเป็น สี่ เค High ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอเค มาแบบ High เลยครับ นี่ High นะครับเดี๋ยวปรับ ปรับเป็น Ultra ก็จะเป็น High บวกกับ Ultra นะครับผมจะปรับผสมกัน โอ้นี่ถือว่าโอเคแล้วครับระดับเล่นได้ระดับนี้แล้ว เนียนฉิวเลยครับไม่มีภาพไม่มีกระตุกเลย ผมว่าโอเคนะครับ น้ำเนิ้มนี่มาเป็นคลื่นเลยครับ สุดยอดยังไหลอยู่นะครับภาพยังลื่นอยู่เลย ปรับ Ultra สี่ เค High ในภาพยังลื่นอยู่นะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด เป็นระดับต่ำ สวยครับสวย มาสวยๆเลยภาพ เห็นไหมครับมาสวยๆเลย ก็ GALAX สองศูนย์แปดศูนย์ตัวธรรมดานี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ผมว่าผ่านแล้วนะ สุดยอดสุดยอดครับโอเคกดไลค์ให้ เจ้าของการ์ดเลยครับงานนี้ผ่านครับผมยอมรับ โอเคเลยจะลองปรับ Ultra นะครับ Ultra ทุกตัวนะครับอันนี้ปรับสุดเลยนะ จะลองดูว่าจะได้ไหม ปรับ Ultra ก็ถือว่าไม่ได้นะครับ Ultra ไม่ได้ สองศูนย์แปดศูนย์เล่น High End นะครับ แต่ Ultra ก็พอได้อยู่ Ultra ก็ได้อยู่นะแต่ว่าเอาเล่น High End ดีกว่านะครับอ่านี่ Ultra นะครับปรับ Ultra นะครับ ผมโอ้ High End นี่ก็เอาสุดแล้ว High End แล้วก็เอา Ultra เป็นบางอย่างนะครับ ผมว่าโอแล้วล่ะอย่าไปอย่าไปรีดการ์ดมันเยอะ High End แต่ว่าจะปรับพวก พื้นดินพื้นอะไรเป็น Ultra นะครับปรับ ปรับเมฆเป็น Ultra นะครับตัวนี้นะแล้วก็ปรับพวก น้ำนะครับเป็น Ultra นะครับ Light Sharp พวกนั้นเป็น Ultra นะครับ แล้วก็ปรับ High End กับ Ultra ผสมกันนี่ผมว่าโอเคอยู่นะ อ่า Light Sharp เป็น Ultra นะครับสองตัว โอเคลองดูมันจะได้ ไม่ ไม่บีบเกมมากเกินไปนะครับ เข้าเกมใหม่นะครับ เครีซัมระหว่าง Ultra กับ High ผสมกันนะครับ ปรับ Ultra ระหว่าง High ผสมกัน แต่ผมจะไม่รีดไม่รีดเกมเยอะ เดี๋ยวผมจะปรับเป็น High End ก็พอนะครับ ผมจะไม่ปรับ Ultra อันนี้ผมปรับ Ultra กับ High ผสมกันแล้วครับ บางอย่างก็ Ultra บางอย่างก็ High End นะครับ ผสมกันอยู่ ก็ ซี พี ยู ผมยังต่ำอยู่นะครับ โอเค